หน้าทางเข้าก็จะมีรูปสิงโตนะครับไลออน สัญลักษณ์ของสวนสัตว์นะครับ ตรงนี้เป็นที่ซื้อบัตร เป็นที่ซื้อบัตร มีวัดส่วนสูงเด็กด้วยนะครับค่าเข้า มานะครับ เป็นของเอกชนนะก็จะแพงหน่อยนะครับ
แม่เขามีการแสดงสิงโตเหรอ นั่นแหละ การแสดงสิงโตอ่ะ
ผ่านด่านตรวจบัตรเข้ามาแล้วนะครับ เจอน้ำตกจำลองสวยมาก ศรีอยุธยาไลออนปาร์คนะ แกะสลักหิน ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป ครับ เดี๋ยวเราก็มาชักภาพหล่อกันก่อนนะครับ เป็นรถม้านะครับตอนนี้พัฒนามาเป็นรถตุ๊กๆเมื่อก่อนเราจะนั่งรถม้าซะหน่อย ไปยีราฟก่อนเลยครับ โอ้สวนหินสวยครับ ไม้เขตทะเลทรายนะครับผม สวยงามมาก ออกดอกด้วย โอ้ตะบองเพชร ดอกสวยมากเลยครับ เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ดอกตะบองเพชร ที่บ้านก็เป็นดอกเล็กๆนะครับอันนี้ต้นใหญ่ฮะ ดูดอกแล้วพอเป็นดอกเสร็จก็เป็นผล นี่ครับโอ้ผลของเขา ไม่เคยเห็นครับครั้งแรกเลย โอ้สวนสวยครับสวนสวย เป็นสวนหินสวนพืชทะเลทราย นะครับก็มีน้ำด้วย โอ้ต้นใหญ่มากครับดูดิ โอ้โห เด็กก็ให้อาหารยีราฟ พึกมาเร็วพึก อ่ะ
กลัวเหรอ
เดี๋ยวผมจะให้อาหารยีราฟก่อน ลิ้นยาวเลย
ให้เลย
เดี๋ยวพี่พลิกให้จะช้าๆดิ พลิกให้เลยให้เลยจับได้จับได้ ผมจับหน้าเขาได้นะครับ พลิกเร็ว โอ้แลบลิ้นแล้วตัวนี้เจ้านี้แลบลิ้นโอ้ลิ้นมันยาวมันเลย ลิ้นมันยาวน่าดูเลย
ยาวมากเลยฮะ
แม่ให้อาหารแล้วครับผม ตัวสูงมากครับดูขาเขา สูงประมาณ หลายเมตรเลย ยีราฟคอยาว ครับ
จะเห็นยีราฟใกล้ๆไหมเข้าไปตรงนั้น
แค่นี้ไงยีราฟกัน พี่ให้เลย
เอายีราฟหนีแล้ว ตาหันหน้ามา
ยีราฟมาแล้วตอนนั้นลูก อันนี้พ่อแม่เขาตัวใหญ่มาก อันนี้ลูกเอาให้ลูกบ้างดิเอาให้ลูกบ้างลูก ลูกเพิ่งเดินมา
เพราะอันนี้เพิ่งเกิดเหรอเนี่ย
จับได้ด้วย
เห็นไหมไม่น่ากลัวเลย
เออ
ไม่น่ากลัวเลยเราจับ
ฮะ จับปะ ไปจับดิเลยค่อยบอยเบาๆเบาๆ จับได้พอจับได้
ตรงไปปลาย
นี่ลูกจับเลยลูก
น่ารัก
จับได้จับได้
ตัวนี้ใหญ่สุดเลยว่ะ
พ่อเขา
พี่ชา看我，พี่ชา看我啊，你转过去，你
นักท่องเที่ยวจีนนะครับ นักท่องเที่ยวจีนเขามากันเยอะนะครับเที่ยว ตัวเล็กลูกเขานะครับ เดี๋ยวไปจับดูก็ได้
นะของโปรดนะ มาแล้วเห็นไหมมันมาแล้ว ให้ทีละอันหยิบไปทีนี้ทีละอันเดี๋ยวมันตาม
หงส์ครับผม มาชมหงส์ หงส์นี่คอสวยหัวสวยลอยน้ำด้วย คอเขาสวย หงส์ เป็นสัญลักษณ์ของความงามความละเอียดอ่อนอ่อนช้อยคอยาวสวย เขาเดินมาแล้วปึ๊บ คอโค้งสวยเลยครับ ก้มหน้าตลอดก็คอยาว เหมือนกับยีราฟเนาะเหมือนกับยีราฟของนกนะหงส์นี่เหมือนยีราฟของนก เพราะหน้าเขาคอเขายาวเหมือนกับยีราฟเลย
พออาหารอยู่ตรงนั้นน่ะ เพราะว่าอาหาร
เป็นสัตว์ในตำนานนะครับ ลอยน้ำเหมือนเป็ด ที่แหละ
ไอ้พุ่มมันอยากให้อาหาร อาหารนี่แหละ อาหารนี่แหละ
ไอ้สีขาวใหญ่ ลอยน้ำมาแล้ว
พ่อ
ครับ
กรงกระต่ายไปดูกระต่ายเลย กระต่าย
โอ้มีรถบริการให้นักท่องเที่ยว ไปให้อาหารยีราฟด้วยนะครับ
ว่าเสือไม่กัดคนได้ไงอ่ะ
ฮะ
คนไปอยู่
โอ้รถนี้แรงมากเลยครับไม่ติดโคลนนะ รถแรงมากเลย โอ้โหจัดบริการมีรถด้วยฮะ รถก็สวยคลาสสิกนะ นั่นรถทหารเก่า เราก็จะขับไป ให้อาหารยีราฟนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ โอ้อันนี้นกกระจอกเทศอันนี้นกกระจอกเทศ
เนี่ยพอมันเป็นแบบนี้ขึ้นมาอยู่บนหัวรถ
ใช่ใช่ นี่ยีราฟมาแล้วครับมากินอาหารกับนักท่องเที่ยวละ เนี่ย นักท่องเที่ยวจีนนะฮะ เป็นมุมถ่ายรูป เขาก็กินยอดไม้ที่เขาชอบนะ โอ้ได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดเลย เหมือนกับอยู่ซาฟารีเวิลด์เลย นู่นอีกตัวครับ ผู้หญิงมาแล้วดูผู้หญิง เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนไม่ชาวไทย น่าจะเป็นจีน
นี่
อันนี้ดูนกกระจอกเทศเดี๋ยวไปดูนกกระจอกเทศไปลูก
ถ่ายใหญ่
นกกระจอกเทศตัวใหญ่มากโอ้พริกร้อยสูงเท่าไหร่ลูก หนู120อ่ะ ดูนกนี่สูงกว่าเยอะเลย
ๆร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ไปก่อน
โอเคลูกอ้าวม้าลายลูกม้าลาย
พ่อหาเจอไหมตัวไทยแล้วพ่อมาลายน่ะ
ถ่ายยัง
กำนวัดพ่อหาตัวนี้เจอไหมพ่อ
นี่ม้าลายฮะ
ไอพ่อ หาตัวนี้เจอไหม
มันอยู่ในโพรง
นะแล้วพ่อ แล้วพ่อ
นะ
นะ
ไปให้อาหารปลาอะไรลูก
อเมซอนช่อนอเมซอน
ปลาช่อนอเมซอนโอ้ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่เลยนะพ่อ
เออ
เบ็ดมันจะใส่ได้ไหมเดี๋ยวเอาลงก่อน
พี่มาทางนี้เดี๋ยวพ่อจะถ่าย
เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่มาก
เอาพ่อช่วยถือช่วยจับเลยนะ
นะแต่ไม่ใช่เนี่ย
ช่วยจับเลย
ดูปลาซ่อนอเมซอน มันฮุกตัวใหญ่มากพริกโอ้ยพริก
พ่อจับหน่อย
นะเอากลัวเลยลูก
ตัวดิ
เดี๋ยวพ่อจับเอง
ตัวดิไอ้ซ่อนนะ
โอ้ย
ไปน้อยก่อนนั่นอ่ะเดี๋ยว
โอ้ยไปแล้ว
ไอ้แม่งโคตรใหญ่
<laughs> กินแล้วกินแล้วเหลือของพึกของพึกมั่ง
แล้วสุกอ่ะ คือแบบ
พึกเอาไว้สูงๆก่อนลูกเอาไว้สูงๆก่อน ใกล้ๆเขาฮุกก่อน
เอ๊ะแล้วอ่ะ มันกัดหรือยัง เอาลงอีกลงอีกเดี๋ยวเราดูด้วย
เออ
ตาจะเล่น
เออหัวขาดแล้ว
หัวขาดเลย พึ่งเอาตัวใหญ่สุดที่พึ่ง
เฮ้ย
มันงับน้อย
เฮ้ย
เพราะเอาออกจากห่างๆอันนั้นนะพ่อ กล้องนะ เอาน้อยๆหน่อยเอาพอดีปากมัน
กินแล้ว
พ่อเมื่อกี้มันงับไม่ปล่อยเลยนะ
แล้วมันอิ่มไหมลูกอาหาร
มันกระโดดใหญ่ไหม อีบ เอาพ่อไปต่อ
อืม นี่คือซ่อนอเมซอนนะครับใหญ่ที่สุดนะครับ ปลาซ่อนปลาช่อนนะครับ แม่น้ำอเมซอน
เออ
นอนหลับอยู่ตรงนั้นครับ นอนหลับอยู่ตรงนั้น และคูนแชมเปญ นอนหลับอยู่ข้างบน ในหนัง มาดากัสการ์ เดินอยู่นี่
โอ้คูรุน นี่อะไร อย่าใกล้อย่าใกล้มากมากเดี๋ยวเขาอันนี้รักคุณ
ไปดูม้าไหม ม้า
มาดูแล้วไง อันนั้นอูฐไม่ใช่เหรอลูก
ม้า
กำลังกินหญ้าเลย ตัวเล็กๆเลยครับ พริกครับ
ไปซื้ออาหารอูฐให้อาหารอูฐปะ
ดูม้าแคะเมื่อกี้
อาหารอูฐ
อันนี้น่าจะเป็นม้าไทย
อาหารอูฐให้ได้แล้วพ่อ
นะไม่เป็นไรเราดูไปเรื่อย
ๆนู่นในคอกก็เต็ม พ่อเอาลูกหัวเลยมันมาเลย
ๆเดี๋ยวมันกัดหมามันกัดไป เดี๋ยวไปดูอูฐต่ออูฐ คาเมลอูฐ
บ้านอูฐสวัสดีค่ะ เชิญให้อาหารน้องอูฐที่น่ารักของเราได้เลยนะคะ บ้านอูฐสวัสดีค่ะ เชิญให้อาหารน้องอูฐที่น่ารักของเราได้เลยนะคะ
มี 3 ตัว
บ้านอูฐสวัสดีค่ะ เชิญให้อาหารน้องอูฐที่น่ารักของเราได้เลยนะคะ
他爬你的头。
มุมนี้เด็กๆชอบเลยครับ มุมนี้เด็กๆชอบเลยเด็กน้อยๆชอบกระต่าย สัตว์น่ารัก อยู่กับ กลุ่มเด็กน่ารัก เด็กๆไล่จับกระต่ายน่ารักเลยนะ แกะ น่ารักมากๆเลย น้องแกะ ขนนุ่มๆนะครับ ไปละเดินไปละ
น้ำมันมีก้อนก่อน นมแกะ
แพะครับโอ้โหแพะตัวเล็กแกะตัวใหญ่ มีเขาด้วย อันนี้ตัวผู้จ่าฝูงจ่าฝูง
บ้านแพะแกะสวัสดีค่ะ เชิญชวนลูกค้าป้อนนมและให้อาหารน้องๆที่น่ารักของเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านแพะแกะสวัสดีค่ะ เชิญชวนลูกค้าป้อนนมและให้อาหารน้องๆที่น่ารักของเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านแพะแกะสวัสดี
วินป้อนเองอ่ะ
เชิญชวนลูกค้าป้อนนมและให้อาหารน้องๆที่น่ารักของเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านแพะแกะสวัสดีค่ะ เชิญชวนลูกค้าป้อนนมและให้อาหารน้องๆที่น่ารักของเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านแพะแกะสวัสดีค่ะ เชิญชวนลูกค้าป้อนนมและให้อาหารน้องๆที่น่ารักของเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านแพะแกะสวัสดีค่ะ เชิญชวนลูกค้า บ้านแพะแกะ
หน้าเขากระบัง
เชิญชวนลูกค้าป้อนนมและให้อาหารน้องๆที่น่ารักของเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านแพะแกะสวัสดีค่ะ เชิญชวนลูกค้าป้อนนมและให้อาหารน้องๆที่น่ารักของเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านแพะแกะสวัสดีค่ะ
น่ารักครับตัวนี้
ป้อนนมและให้อาหารน้องๆที่น่ารักของเราได้
โอ้ออกลูกเยอะเลย ลูกตัวเล็กอยู่ทะเลทรายนะครับน่าจะเป็นสัตว์ทะเลทราย เขาปรับสภาพพื้นที่ให้เป็นทรายให้เขาอยู่ นะครับนอนอยู่ใกล้ๆด้วยกัน สัตว์น่ารักนะครับกลุ่มนี้
มาร่ามันชื่อมาร่าปาตาโกเนีย มาร่า
มาร่า รู้จักมาร่าป่ะคุณ
หนูอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวป้าไปดูก่อน เนี่ยนี่มันก็ไม่ร้อน
โมเสสนะครับตัวเล็กมากเลย นะครับหน้าตาเดี๋ยวไปดูตัวจริงเขาครับ นี่ไงนี่ไง ตัวเล็กๆ นะครับ ตัวเล็กมากๆ เจ้าลิงน้อยอานอนเหยียดเอวสละ ลิงน้อย ผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปครับจบกับน้องเสือน่ารักนะครับ ครับผม